สวัสดีครับบางวันในช่องตรงเป็นตุงนะครับคืนนี้นะครับฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันที่ 3 แล้วนะครับมี 2 ทีมจากทวีปเอเชียนั้นลงทำการแข่งขันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวคอบอลนะครับตามเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok รีบเข้าไปครับนะครับไปที่คู่เวลา 4 ทุ่มนะครับระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติโครเอเชียนะครับความพร้อมของผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปที่ทางทีมชาติญี่ปุ่นก่อนวันนี้จะขาดเซนเตอร์ตัวเก่งนะครับคือโคอิตาคุระซึ่งเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งตัวหลักของทีมนั้นสะสมใบเหลืองติดโทษแบน1นัดนะครับแต่ว่าทางญี่ปุ่นนะครับคาดว่าน่าจะปรับเอาตัวยามิสุนั้นมาลงแทนส่วนคนอื่นๆนั้นยังอยู่กันครบนะครับยังอยู่กันครบมีติดโทษแบนตัวเดียวนะครับทางทีมชาติโครเอเชียนะครับตอนนี้สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์ไม่มีใครติดโทษแบนหรือได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นำโดยลูก้าโมริชนะครับกองกลางกัปตันทีมตัวเก่านะครับแล้วก็รวมทั้งอังเดคามาริตและก็โควาซิตโอ้โหนะครับในขณะที่เกมรับนั้นยังคงเป็นเดยานลอบเลนนะครับเดยานลอบเลนคุมในแผงแนวรับนะครับคู่นี้นะครับผลงานของญี่ปุ่นนั้นในรอบแรกนั้นเหลือเชื่อมากนะครับเหลือเชื่อมากแข่งไว้2นัดนะครับชนะสเปน 2-1 ชนะเยอรมัน 2-1 นะครับแต่ว่าไปแพ้ให้กับคอสตาริกา 1-0 โอ้โห ชนะ 2 ทีมเต็ง ของทวีปยุโรปนะครับอดีตแชมป์โลกทั้งคู่นะครับอย่างสเปนและเยอรมันมาแล้วพร้อมกับทีมเยอรมันนั้นร่วงหล่นรอบแรกในฟุตบอลโลกเป็นปีที่2ติดต่อกันโอ้โหไม่ธรรมดาครับญี่ปุ่นทีมนี้นะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าความใจสู้ของเขาระบบทีมเวิร์กนะครับไม่กลัวใครและไม่เป็นรองใครบนโลกใบนี้แล้วจริงๆนะครับญี่ปุ่นนะครับส่วนโครเอเชียนั้นนะครับการแข่งขันนัดแรกนะครับชนะ1เสมอ1นะครับเป็นการเสมอกับโมร็อกโกแล้วก็ชนะแคนาดา 4-1 แล้วก็เจ้ากับเบลเยียมนะครับส่งผลให้เบลเยียมนั้นตกรอบแรกการเล่นของโครเอเชียนั้นนะครับไม่หวือหวานะครับแต่อาศัยความแน่นอนอาศัยเทคนิคอาศัยความสามารถเฉพาะตัวอาศัยทีมเวิร์กในการเล่นเป็นทีมนะครับไม่หวือหวาอาศัยครองบอลนะครับทำได้มีจังหวะทำได้ทำมีจังหวะไหนที่ทำไม่ได้ก็จะเน้นครองบอลนะครับในพื้นที่เล็กๆโครเอเชียจะเล่นฟุตบอลได้ดีนะครับช่วยกันแกะช่วยกันวิ่งช่วยกันสอดนะครับ นะครับบางมองว่าโครเอเชียเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการเล่นฟุตบอลกับพื้นได้ดีมากนะครับในฟุตบอลโลกหนนี้แต่นะครับญี่ปุ่นนั้นแสดงให้เห็นถึงความใจสู้มาแล้วนะครับแสดงให้เห็นถึงความใจสู้ของนะครับของทีมเวิร์กนะครับคู่นี้นะครับโครเอเชียนั้นนะครับเป็นต่อประมาณครึ่งช่วงตัวนะครับเป็นต่อประมาณครึ่งช่วงตัวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในราคานี้บางมองว่าญี่ปุ่น นะครับ สามารถจะชนะโครเอเชียได้ สามารถเสมอโครเอเชียได้ และก็สามารถจะแพ้โครเอเชียได้ ฟุตบอลออกสามหน้านะครับ บางมองไปที่นะครับทีมชาติญี่ปุ่นไม่น่าจะแพ้โครเอเชีย สวัสดีครับ